สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องกอล์ฟควายงามร้อยเอ็ดนะครับเนาะ มื้อนี้ฝนก็ตกเด้อครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้ผมมาเปิดแบ่งควายแม่ท้องนะครับ สูง 140 บวกลบ 1 เซนนะครับเนาะ ท้องกับเจ้ายอดรักครับนี่ครับ เป็นสายเพชรอุบลนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ ท้องกับพ่อเจ้ายอดรักนะครับ ท้องได้ 7-8 เดือนแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ใบหลอดเอกสารครบนะครับ นี่ครับ ท้องกับพ่อเจ้ายอดรักครับ ควายตัวนี้สูง 140 บวกลบ 1 เซนนะครับเนาะ เบิ่งความอ่างความใหญ่นะครับ ควายแม่นี่เป็นสายเพชรอุดรร้อยนะครับพี่น้อง สายอ่างครับ บ่ผิดหวังหรอกครับ เทิงยาวเทิงอ่างครับ ท้องได้ 7 เดือนกว่าแล้วครับพี่น้อง มีอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับพี่น้อง เอิกหนาบักพร้าวใหญ่นะครับครับ นี่ตาแต้มนะพี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ เอิกหนาๆ พร้าวใหญ่ เล็บม่นบ่เหรียญบาทนะครับนี่ครับ เบิ่งความงามครับ ตาแต้มใหญ่ครับ เอิกหนาๆ พร้าวใหญ่ครับ เปิดไว้ราคาบ่แพงนะครับพี่น้อง เปิดไว้ 69,000 บาทนะครับเนาะ ผู้ที่สนจิตสนใจโทรเข้ามาสอบถามผมได้นะครับเด้อ 0963766140 ครับ ควายอยู่บ้านหนองบอน ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หันสิมาชมตัวจริงก็มาเส้นร้อยเอ็ดสุวรรณภูมินะครับ หลักที่ 13 ครับ หน้าบ้านผมครับ เบิ่งทางท้ายครับพี่น้อง เอิกหนาๆ เผาอย่างงี้ครับ ตัวนี้ครับ บ่ผิดหวังครับ ความอ่างครับ เขาข้อดีบ่ครับพี่น้อง ข้อใหญ่เด้อพี่น้องครับ ของข้อใหญ่ครับ ความอ่างครับพี่น้อง อ่างลึกนะครับตัวนี้ครับ ส่วนสูงอยู่ 140 บวกลบ 1 เซนนะครับ เบิ่งท้ายครับ ท้ายบักนาวตัดครับ ท้ายบักส้มโอตัดเลยครับ ท้ายใหญ่ครับ เปิดท้ายเงาหางใหญ่ เงาหางดีครับ เบิ่งความงามครับ เบิ่งความยาวครับบัดนี้ ยาวปานรถไฟเลยครับตัวนี้ครับ ส่วนสูงอยู่ 140 บวกลบนะครับ เปิดไว้ 69,000 บาทนะครับ ผู้ที่สนจิตสนใจอยากได้ควายท้องไปเลี้ยงนะครับเนาะ นี่นะครับ ควายแม่ท้อง รับประกันท้องนะครับ รับประกันตำหนินะครับ นี่ครับ เล็บดีนะครับ นมขาวนะครับ นมขาว เล็บดี ถุงไหล่สี่ขานะครับพี่น้อง ถุงเท้าสี่ขาครับ รายละเอียดครับ เล็บดี ถุงเท้าสี่ขากับไหล่สี่ขานะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ ควายนิสัยเชื่องๆ นะครับนี่ครับ ควายนิสัยดีนะครับ เอิกหนาๆ บักพร้าวอย่างงี้ครับ บักพร้าวครับ บักพร้าวใหญ่นะครับ ควายตัวนี้ ควายแม่นี่บักพร้าวใหญ่ครับ เปิดไว้ 69,000 บาทนะครับ ผู้ที่สนจิตสนใจอยากได้ควายแม่บอกไปเขาฟาร์มนะครับเนาะ ไปเลี้ยงไว้เขาคอกนะครับ เปิดไป69,000นี่ครับพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งความงามครับ สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามผมได้นะครับ 0963766140 ครับ รับประกันทองครับตรวจเอนเตอร์ซาวเรียบร้อยนะครับเบิ่งความยาวครับ สายอ่างสายลึกมากครับครับ สายยังอ่างนะครับ